ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการวรินทร์เลี่ยมนาค ผู้อำนวยการสื่อสารและพัฒนาธุรกิจการบิน สถาบันการบินพลเรือน อันที่จะมาต่อยอดความเชื่อมั่นกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชลประทานวิทยา ให้มีความโดดเด่นนะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครับหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าตอนนี้ทางโรงเรียนชลประทานวิทยานะครับกับสถาบันการบินพลเรือนเนี่ยได้ทำข้อตกลงร่วมกันเรียกสั้นๆว่า MOU นะครับ สถาบันการบินพลเรือนเนี่ยมีบทบาทและมีภารกิจของสถาบันการบินพลเรือนอย่างไร
สถาบันการบินพลเรือนของเรานะคะเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะสังกัดกระทรวงคมนาคมนะคะ เราอยู่ที่สวนจตุจักรกรุงเทพนี่เองค่ะ จริงแล้วเนี่ยบทบาทภารกิจของเราเนี่ยยาวนานมากว่า 60 ปีนะคะ ในส่วนของเราเนี่ยวิสัยทัศน์คือเป็นศูนย์กลางแห่งความเป็นเลิศในวิชาชีพด้านการบิน โดยมีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการบินของชาติและก็ภูมิภาคเราดำเนินงานมา 61 ปีในปีนี้นะคะ
61 ปีแล้วครับผมโอ้โห
ค่ะ ก่อตั้งโดยองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศแล้วก็กองทุนพิเศษสหประชาชาติแล้วรัฐบาลไทยร่วมกันนะคะจัดตั้งเราขึ้นมาในปี 2504 ค่ะในช่วงแรกเนี่ยค่ะองค์การการบินเป็นผู้บริหารจัดการดูแลศูนย์ฝึกการบินพลเรือนในประเทศไทยขึ้นมานะคะจากนั้นในปี 2509 ก็ได้ส่งต่อให้กับรัฐบาลไทยมาดูแลภายใต้กระทรวงคมนาคมนะคะซึ่งศูนย์ฝึกการบินพลเรือนในประเทศไทยอยู่ภายใต้การดูแลของกรมการบินพาณิชย์กรมการบินพลเรือนมีภารกิจหลักในการผลิตและพัฒนาบุคลากรมายาวนานนะคะจนปี 2535 เราก็ได้แปรรูปเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคมค่ะซึ่งมีภารกิจหลักในการผลิตและพัฒนาบุคลากรการบินของประเทศนะคะให้เพียงพอต่อความต้องการของอุตสาหกรรมการบินนะคะแล้วก็ต้องเรียนด้วยว่าเราต้องมีภารกิจในการสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานด้านการบินทั้งในประเทศและต่างประเทศไปอย่างต่อเนื่องนะคะก็ยังมีบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการช่างอากาศยานแล้วก็บริการอื่นๆอย่างเช่นเรามีศูนย์ซ่อมอากาศยานอยู่ที่ศูนย์ฝึกการบินหัวหินนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีศูนย์ทดสอบภาษานะคะสำหรับผู้ประจำหน้าที่ด้านการบินไม่ว่าจะเป็นนักบินหรือว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศค่ะในปีที่ผ่านมาเราได้รับการยกระดับมาตรฐานของสถาบันผลิตบุคลากรด้านการบินให้เป็น RTCE นะคะท่านจะเห็นเพจตัวสีเขียวนะคะซึ่งถือเป็นมาตรฐานสูงสุดของสถาบันฝึกอบรมด้านการบินในโลกนี้นะคะ ICAO มีสมาชิกกว่า 190 ประเทศนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าเราเป็น1ใน 6 แห่ง หรือ 1ใน 5 ประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ได้ผ่านการตรวจประเมินให้เป็นสถาบันฝึกอบรมระดับชาติระดับโลกนะคะแล้วก็เป็น1ใน
อือหือ ครับผม
21 ประเทศนะคะที่มีได้รับการตรวจผ่านการตรวจประเมินนะคะจากสมาชิกกว่า 190 ประเทศ ดังนั้นท่านจึงสบายใจได้ถึงเรื่องมาตรฐานของเรานะคะว่าเรียนจบหลักสูตรต่างๆของเราแล้วเนี่ยจะได้รับการรับรองทำงานได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศอาคารเรียนหลังใหม่
ครับผม อืม
18 ชั้นที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนค่ะเราเพิ่งจะได้งบประมาณ 1,400 กว่าล้านเมื่อปี 60 นะคะแล้วก็ปัจจุบันอาคาร
ครับ
18 ชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีห้องประชุมนานาชาตินะคะเราห้องบริการต่างๆที่พร้อมเพรียงนะคะ
ครับ
ห้องเรียนที่ทันสมัยนะคะจุดพักผ่อนหย่อนใจนะคะปีนี้นะคะกำลังก่อสร้างศูนย์สมรรถนะการเรียนรู้ของสบพซึ่งจะเป็นยิมเนเซียมที่ใช้งบประมาณ 200 กว่าล้านด้วยกันนะคะนี่ก็คือภาพรวมของสถาบันการเรียนที่ขออนุญาตมาแนะนำในวันนี้ค่ะ
ทีนี้พอดีว่ามันมีวิกฤตโควิด -19 ด้วยอาจารย์ในมุมมองของท่านอาจารย์เนี่ยอาชีพในอุตสาหกรรมการบินเนี่ยยังเป็นทางเลือกที่จะใช้ เรียนหรือว่าศึกษาต่อหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์
คือเราเห็นกันชัดเจนกับโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการบินนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะจึงทำให้เด็กๆหรือผู้ปกครองเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจว่าแล้วถ้าจะมาเรียนกับเรานะคะหรือด้านการบินเนี่ยมันจะยังเป็นอาชีพที่ใช่อยู่หรือเปล่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะได้ขออนุญาตนำนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลนะคะซึ่งท่านได้มีโอกาสมา
ใช่ครับใช่ มีใครมีใคร
ฝากข้อคิดให้กับผู้ปกครองนะคะขออนุญาตฟังสักครู่หนึ่งค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมการบินทั่วโลกน้องๆอาจเกิดความไม่มั่นใจถึงโอกาสในการมีงานทำหลังจบการศึกษาขอแจ้งให้น้องๆได้ทราบว่าวิกฤตในวันนี้จะกลายเป็นโอกาสที่ดีของน้องๆที่ยังมีความสนใจประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมการบินอยู่นะครับเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลง การเดินทางและการขนส่งทางอากาศจะเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นหน้าด่านในการเปิดประเทศรัฐบาลยังมีแผนพัฒนาด้านการขนส่งทางอากาศอย่างต่อเนื่องและได้เร่งกำหนดทิศทางอันจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้พลิกฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมขอให้เชื่อมั่นว่าอุตสาหกรรมการบินของไทยมีความเข้มแข็งพร้อมที่จะเติบโตและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคตามนโยบายของรัฐบาลและผมเห็นว่าบุคลากรการบินจะเป็นหนึ่งในตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการบินของประเทศ ในส่วนสถาบันเองก็มีความพร้อมโดยรัฐบาลได้สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ที่มีความทันสมัยมีห้องเรียนและห้องฝึกภาคปฏิบัติที่ครบครัน
เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายอะค่ะเราวิเคราะห์กันนะคะอาจารย์คุณโต๊ะนะคะว่าประมาณ3ปีนะคะ3 ปีวันนี้กับสิ่งที่น้องๆกำลังหาทางเลือกในการศึกษาต่ออยู่ท่านผู้ปกครองน่าจะสบายใจได้ว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายอะค่ะอุตสาหกรรมการบินกลับมาท่านรัฐมนตรีพูดชัดเจนว่าบุคลากรการบินจะเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นการที่จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมการบินเติบโตต่อไปได้นะคะดังนั้นก็อยากให้สบายใจได้ค่ะ
ใช่ใช่ ได้ 3 ปีใช่ ทีนี้ในส่วนของการทำ MOU กับโรงเรียนเอกชนอย่างโรงเรียนชลประทานวิทยามันมีความพิเศษอย่างไรประสานความร่วมมือกับสถาบันการบินพลเรือนเนี่ยนะในเรื่องใดบ้างครับ
ต้องเรียนก่อนค่ะว่าโรงเรียนชลประทานเป็นโรงเรียนที่ล้ำหน้ามากเลยนะคะที่จัด
ครับขอบคุณครับ
ห้องเรียนพิเศษอุตสาหกรรมการบินให้กับเด็กๆนะคะเพราะว่าเป็นวิชาเลือกที่เด็กๆสามารถโรงเรียนร่วมไปได้ในระหว่างที่เรียนมัธยมปลายถูกไหมคะม.4 ม.5 ม.6 นะคะสิ่งที่เราได้รับการประสานไปก็คือว่า เรามีบุคลากรนะคะเรามีห้องฝึกปฏิบัติที่เหมาะสมนะคะเมื่อโรงเรียนชลประทานร้องขอไปเนี่ยพอเราเห็นความต้องการเราจึงได้จัดหลักสูตรนี้ให้แล้วก็ได้เปิดสอนไปแล้วในปีที่แล้วนะคะให้กับน้องๆชั้นม.5
ครับ
และม.6
ม.5 กับม.6 ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะขออนุญาตเรียนฝากไปยังโรงเรียนต่างๆเลยที่มีความสนใจโครงการห้องเรียนพิเศษอุตสาหกรรมการบินนะคะในวันนี้ต้องเรียนว่า ทุกโรงเรียนที่สนใจนะคะสถาบันพร้อมนะคะที่จะเข้าไปช่วยดูแลนะคะเราสามารถจัดหลักสูตรนี้ให้ได้โดยที่อาจจะมาเรียนรวมกับน้องๆจากโรงเรียนชลประทานวิทยาก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่น้องๆจะได้รับก็คือว่า นอกจากความรู้นะคะก็จะมีตัว certificate ที่เรามอบให้นะคะแล้วก็ตัวนี้นำไปใช้เป็นหลักฐานประกอบการสมัครเรียนในสถาบันการศึกษาที่มีหลักสูตรด้านการบินได้นะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศถือเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
port ที่น่าสนใจค่ะ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็มีใบรับรองให้ แล้วมาถึงสถาบันการบินพลเรือนก็มีใบรับรองให้นะตรงนี้นะครับมันจะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับท่านผู้ปกครองนะครับของโรงเรียนชลประทานวิทยาเป็นอย่างมากถ้าหากท่านผู้ปกครองของโรงเรียนชลประทานวิทยามีความสนใจนะครับ ท่านผู้อำนวยการมีแนวทางการรับสมัครนักเรียนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ในโครงการโรงเรียนเครือข่ายนะคะซึ่งเด็กกลุ่มนี้ไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องสอบข้อเขียน
นี่ไงครับอยากฟังตรงนี้เลยครับ
นะคะเข้าไปสู่กระบวนการสอบสัมภาษณ์ได้เลยนะคะซึ่งชลประทานก็ส่งเข้าไปเยอะมากในรอบแรกนะคะที่เราเปิดรับไปแล้ว
<laughs> สิทธิพิเศษยังไงครับ ครับผม ก็ครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะครับ ที่เราได้มาพูดคุยกับอาจารย์ในวันนี้นะครับก็ บอกได้เลยนะครับว่าได้สร้างความเชื่อมั่นนะครับได้สร้างความเชื่อมั่นนะครับ กับทางโรงเรียนชลประทานวิทยาได้อย่างแน่นอนนะครับในอันที่จะเปิดสายอาชีพให้นักเรียนของโรงเรียนชลประทานวิทยาเนี่ยให้มีการเรียนรู้ที่หลากหลายขึ้นครับครับสำหรับช่วงสุดท้ายในวันนี้กับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการวรินทร์เป็นอย่างสูงนะครับ